ทางเครือนะครับมีนโยบายของท่านประธานอาวุโสนะครับในการช่วยเหลือในยามวิกฤตครั้งนี้ก็โดยการสร้างโครงการล่าสุดเนี่ยก็คือโครงการแจกอาหารข้าวกล่อง สอง ล้านกล่อง โดยเราแบ่งเป็น สอง แบบ แบบหนึ่งคือบริษัทเองเนี่ยเป็นผู้ผลิตเข้าไปช่วยตามศูนย์ต่างๆ ศูนย์พักคอย โรงพยาบาลสนามทุกจุด หนึ่ง ล้านกล่อง และอีก หนึ่ง ล้านกล่อง เราใช้วิธีการว่า เพื่อช่วยให้รายย่อยซึ่งเป็นแม่ค้าที่ทำอาหารทั่วกทมและปริมณฑลยังคงมีรายได้อย่างต่อเนื่อง เราก็ไปจ้างเขาผลิตอาหารอีก หนึ่ง ล้านกล่อง แล้วก็ขอให้เขาช่วยไปส่งให้กับชุมชนในพื้นที่ต่างๆของเขา มันก็เลยรวมกันเป็นทั้งหมด สอง ล้านนะครับ
ยามฟ้ามัวมน มืดและมัวมองทุกแห่ง แต่ละคนใช้ชีวิตด้วยจิตใจที่หมดหวังโรยรา และสิ้นแรง ไม่ใช่เธอคนเดียวลำพังที่น่าเห็นใจ แต่มันยังมีคนมากมายในทุกหนแห่ง ที่เป็นเพื่อนทุกข์และสู้วันนี้ด้วยกัน แต่มีเธอและฉันเราจะประคองร่วมกันไป ไม่หมดแรง คนละไม้คนละมือมาช่วยกัน คนละครั้งคนละอันก็แบ่งไป คนละใจคนละรัก คนละแรง ด้วยใจที่พร้อมจะมีแต่ให้ และแบ่งปัน คนเป็นคนมีน้ำใจคือให้เป็น มีกำลังให้เท่าไรก็ให้เท่านั้น จะผ่านพ้นไปด้วยกัน ฟ้าต้องกลับมาใสเหมือนเดิม มีน้อยไม่มาก ไม่ได้มีความหมายเท่าไร อยู่ที่ใจเราเองที่อยากทำให้โลกสวยเพียงใด ไม่ใช่ใคร ไม่ใช่เธอคนเดียวลำพังที่น่าเห็นใจ แต่มันยังมีคนมากมายในทุกหนแห่ง ที่เป็นเพื่อนทุกข์และสู้วันนี้ด้วยกัน แต่มีเธอและฉันเราจะประคองร่วมกันไป ไม่หมดแรง คนละไม้คนละมือมาช่วยกัน คนละครั้งคน อันก็แบ่งไป คนละใจคนละรักคนละแรงด้วยใจที่พร้อมจะมีแต่ให้ และแบ่งปัน คนเป็นคนมีน้ำใจ คือให้เป็น มีกำลังให้เท่าไรก็ให้เท่านั้น จะผ่านพ้นไปด้วยกันฟ้าต้องกลับมาใสเหมือนเดิม คนละไม้คนละมือมาช่วยกัน คนละครั้งคนละอันก็แบ่งไป คนละใจคนละรักคนละแรงด้วยใจที่พร้อมจะมีแต่ให้ และแบ่งปัน คนเป็นคนมีน้ำใจ คือให้เป็น มีกำลังให้เท่าไรก็ให้เท่านั้น จะผ่านพ้นไปด้วยกันฟ้าต้องกลับมาใสเหมือนเดิม โอ้ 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 เฮ้ย